ซื้อนี่
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาซ่อมพัดลมอีกครับ
ผมว่าได้เห็นซื้อนี่ที่
กับอาการนี้ครับ
อย่าให้มันมีด้วยซื้อนี่มาในเครือข่ายของนี่อย่าให้มันมีเด็ดขาด
ครับ
ให้ซื้อสุวรรณสุวรรณนะก็ต้องวัด เดี๋ยวสุพรรณหนาวไหมสุพรรณสุวรรณ
นี่มันไม่มีแรงหมุน ไม่มีแรงครับ ก่อนอื่นถอดปลั๊กก่อนครับ เขาไม่มีมาครับก็ไม่ฝืดนะครับ
ใส่วงไปทางกันเลย
เดี๋ยวนี้แหละนั่นแค่แต่ตาหาแหละบอก
ก็ไว้รับใช้จังสี่เนาะ
สังเกตจากตาเปล่าเกิดความเสียหายที่
Capacitor
capacitor ครับ
หรือว่า C
หรือว่า C ดูค่าครับ 1.5 ไมโครฟารัดครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนตัวนี้นะครับ
มาหมดแล้วครับแย่หมด
ค่าเดิมก็ได้ หรือค่ามากกว่าหรือน้อยกว่า นิดเดียว เยอะไม่ได้
จะให้ดีจะต้องค่าเท่าเดิมนะครับ
มิเตอร์ถ้ามันเสียมันต้องวัดเบิ่งไหนตามไมโคร
บวกลบ 5% ไม่ได้ครับ
ใหญ่ไปอันนั้นใหญ่
ค่าสูงไปครับ พอดีเรามีอะไรเก่าอยู่ครับ ตัวนี้ถ้าถอดมาใหม่ๆมันจะมีประจุอยู่ครับ เราต้องช็อตขั้วทิ้งก่อนครับ อย่างนี้ครับ ไม่งั้นอาจจะเหมือนแตนตอดเราครับ
มิมมาถึงขนาดแต้นดอกว่าแต้นมันแห้ง
ครับ ค่าเขาก็ 1.5 ไมโครฟารัดเหมือนกันครับ บวกลบ 5%
บ่แม่นว่าขึ้นเลยได้ต้องทาสักครู่
แล้วเปิดตรงมา
ปื๊ดมาแล้ว
1.543 ถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวเก่านี่ใส่เลยครับ
อะไร
ก่อนอื่นเราต้องตรวจสอบตัวนี้ก่อนครับ ตัดออกเลยนะเนาะ
อันนี้มันเขียน 1.5 บอกอันนั้น อันนี้มันขึ้น 1. ยัง ขึ้น 1.5 เลยนะ
1.543
บอกเป๊ะเลยดิสันค่าบ่เพี้ยน
ตัดเลยครับ
ลองวัดเบิ่งกันเสียก่อนนั่น Subscribe ได้สัก1,000 2,000นี่กันบอกเพิ่นแน่กดไลค์ Subscribe ช่วยแชร์ช่วยอันนี้แน่
ผิดกฎ
เพื่อเปิดการมองเห็นนั่น
ผิดกฎบ่
บ่ผิดดอก เสียก่อนจังว่าเสียคันมันบ่เสียเฮาสิบอกว่าเสียบ่ได้เด้
ให้เห็นเลยแหละ
มือจับโหลดบ่
1.3
ได้ 1.3 ก็เป็นหยัง ค่ามัน 1.5 บ่ แต่มันก็น้อยอยู่ 1.3 บ่มีคนละ 1.5
เอามาให้เพิ่นมึง
ลุงโก้
นี่ครับ
เหรอค่าตัวที่เสีย
วัดได้ 1.3 ครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูครับ
น้ำมันเบรกจักโหไปไสหมด บ่ไปเติมใส่เอาหรือมันบ่ไปเด้อซั่นนี่
พอดีเขาดิ
บ่
พอยืม
เสือดิษได้นั่นเขาว่าเสือดิษแต่ก่อน
ปุ๊บ
เฮ้ยปืน
เสีย
พันหลายเสือ
เสือ
ก็
ไอ้
เจ้าเมืองคุยด้วยนั่นในบ้านนี่
เว้ยเขามีคน ถือมาอวดเขาเด้เขาจังเว้า ปืนพันหลายเพิ่นเฮ็ดให้อยู่พุ่นแต่ก่อนเนาะ เพิ่นมีปืนหลาย
ยกยัง
ใส่ขี้ผึ้งครับ
อันนี้นี่เนาะ เนาะ
โอ้
มันตอนที่เหลือ
เบอร์คนที่
มาเกิด
เราไปก่อนเลย
เลือ น้ำแบงอ่อนว่าเราตัวอ่อน
ใส่ท่อหดไว้ก่อนครับ
นี่เนาะ
เราจะใส่ขั้วไหนก็ได้นะครับ
จำกูจะบ่ได้นะ
มันก็ได้เลยตัวนั้น
ฮาตริมันซ่อมง่ายเด้อฮาตริมันมีอันนั้นมีเทอร์โบฟิว ขันมันขาดฟิวมัน ใส่ขั้วไหนก็ได้ครับ
คอนเตะกล้วยเจียเรายูทูบอยู่ซอยเนาะ
เนี่ยมันว่าอยู่นั่นจับหน่อยที่เว้ย ใช้ง่ายก็พันเอาเลยครับ
แล้วมีอันนั้นคือตัดสั้นแท้
ไหน
อันนั้นนะ
รถมอเตอร์ไซค์หลบท้ายโลกนั่นเองนะขนมไทย
เออพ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 อเป่าเป่าเป่าได้ เออนั่นได้แล้วเอาใต้ พอพอพอเป่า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  เออได้แล้ว ถอดด้านขึ้นไปอีกผมซื้อมาซุมเพิ่นเอาไปใส่หมดเลยเออลูบไปเรื่อยๆบ่ต้องย้านมันไหม้มันบ่ไหม้ดอก มันก็หดเข้าไปเรื่อยๆของมันโอ้
ให้เสียบ
คือความแน่ใจ
เก้าโอ้มุนเลยตัวนี้
ติดยังเลย จะปลั๊กไฟบ่
อ๋อมุนสำนีเฮ้ยพัดลมแค่มุนสำใดแต่ก่อนเมื่อกี้นึงมุนเลยนะ
คือสองหน
ตอนนี้มันเล่นนะครับ
มันคอยเนาะ
คอย เปลี่ยนตัวสาม ตัวสามไม่
ไม่แรงครับเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ครับ ใช้ ค่าสูงขึ้นครับ3ไมโครฟารัดบวกลบ 5% ครับ
ไก่เลยบึ้งไป
วันนั้น
เนี่ยซุปกูตัวนี้ เนี่ยเธอซุปกูซุปกูตัวนี้เธอซุป
เรา โอ้เนี่ยก็เด็กโจ้เลย ลึก ลึกอันนี้
คนบ่ทันได้กว่านี้หลายคนอยู่
ลึกมา
แล้วไอ้ไฟกลัวลึกมัน
เนี่ยลึกมาเลย
มา
เออเสียบบังเลย
ขับเห็นเราเขาเจ้า ถ้าเข้า
โอ้แรงครับ
ยาน้อง
มีผล
รถเข็นพืช
เออ มีผลอยู่ดีตัว
แล้วก็
ถือว่าได้ครับ
เออเนาะแม่น มีผล
ขามันตำให้มันกระตก
เราก็ใส่แต่1.5นั่นแหละมันง่ายมันอาจสิเสื่อมันหยังสักอย่างหนึงแหละ
ถือว่าแรงขึ้นครับ แสดงว่าค่าของ C หรือว่า capacitor ตัวนี้มีผลต่อแรง
ใช้หารถเข็น
กำลังหมุนของพัดลมครับของเขาครับ
ก็อย่าลืมนะครับ คลิปดีๆจากเราถ้าชอบก็กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสำหรับการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ ว่ารอบหน้าเราจะพามาซ่อมอะไรครับ ครับ สวัสดีครับ
ซ่อมเบรกรถคันแดงพูด
ขอบคุณครับที่รับชม